วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการสำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและการเกษตรอาทิโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเมืองลับแลเมืองที่ขึ้นชื่อถึงความมหัศจรรย์ของผลไม้อย่างเช่นทุเรียนหลงหลินลับแลลองกองเมืองงามสามวัฒนธรรมที่มีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนทางภาษาและศิลปะรวมถึงโครงการพัฒนาอาชีพส่งเสริมรายได้ของประชาชนโดยมีแผนจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะซอฟต์พาวเวอร์ระดับท้องถิ่นสู่ระดับชาติและเยี่ยมชมศูนย์จำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปเทศบาลตำบลหัวดงอำเภอลับแลรวมทั้งการขับเคลื่อนโครงการจัดการที่ดินทำกินของประชาชนซึ่งทางนายกรัฐมนตรีได้พบปะกับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมต้อนรับ โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวกับพี่น้องประชาชนว่าจังหวัดอุตรดิตถ์มีศักยภาพในการผลักดันเรื่องการท่องเที่ยวสูงมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวภายในจังหวัดอยู่ในลำดับต้นๆซึ่งทางรัฐบาลจะได้เข้าหารือกับทางททท.ในการจัดตั้งสำนักงานการท่องเที่ยวเพื่อสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่โดยทำให้ทุกๆเดือนเป็นเดือนของไฮซีซั่นซึ่งจากนี้อีกสองปีสามารถเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวให้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว นาคาคาดดำรายงาน กลุ่มชาวบ้านพากันไปที่ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่คนโบราณอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเพื่อทำพิธีบูชาจุดธูปกราบไหว้ฐานครกใบใหญ่ซึ่งเป็นครกโบราณทำจากไม้แต้สืบทอดให้กับลูกหลานเพื่อให้การค้าขายกิจการรุ่งเรืองโชคลาภไหลมาเทมาโดยที่ร้านขายดีเพราะมีครกใบนี้ซึ่งเป็นของคุณย่าที่เคยกราบไหว้บูชามาก่อนหน้านี้เนื่องจากทางครอบครัวจะค้าขายกันเกือบทุกคนจึงต้องมีครกใบนี้ไว้บูชากราบไหว้และได้โชคมาแล้วหลายครั้งโดยชาวบ้านได้นำแป้งมาลูบถูที่หัวสากกระเบือและรอบสากที่ทำจากไม้ชาวบ้านเห็นเลขสี่เก้าและเลขธูปได้เลขสองศูนย์ห้าจึงจะนำเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชคในวันหวยออกหากถูกรางวัลใหญ่ขึ้นมาชาวบ้านบอกว่าจะนำสากกระเบือไม้มาสิบร้อยสากมาบูชาห้อยรอบฐานครกใหญ่ด้วย สำเนาทองศรีรายงาน ชาวบ้านบ้านป่าไม้หมู่ที่หกตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาพากันนำดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปขอโชคลาภกับจอมปลวกที่ผุดขึ้นกลางลานจอดรถที่บ้านของนายสุพรรณบุญถาอายุสิบเอ็ดปีอยู่บ้านในหมู่ที่หกตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา หลังจากที่จอมปลวกได้ผุดขึ้นมาหลายปีจนมีลักษณะใหญ่โตขึ้นและมีถึงสองจอมปลวกคือจอมปลวกเล็กขนาดเล็กสูงประมาณหนึ่งคืบและจอมปลวกขนาดใหญ่สูงจากพื้นถึงปลายยอดสองเมตรกว้างเท่ากับหนึ่งคนโอบตรงปลายยอดจะมีช่อแทงขึ้นมาเหมือนปลายเจดีย์โดยจอมปลวกทั้งสองจะผุดขึ้นมาตรงพื้นดินกลางลานจอดรถข้างบ้านหลังจากจอมปลวกสูงใหญ่ขึ้นมาได้ก็ได้ล้อมด้วยแสลมทำให้ผู้คนที่เข้ามาดูชมและขอโชคลาภจอมปลวกหลังจากจุดธูปขอโชคลาภก็ได้ส่องดูเลขตัวเลขบนจอมปลวกพบเห็นตัวเลขชัดเจนคือเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์และเจ็ดห้าสามต่างคนต่างจดจำเพื่อนำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ปณวิทย์อยู่ดี รายงาน พระมหาสิริวัฒนาศีลสาโรเจ้าวัดวัดดงละครพร้อมพระสงฆ์และสามเณรออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งที่ถนนเสนาพินิจเทศบาลเมืองนครนายกโดยมีนายสุภกิจใจสรสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองนครนายกพร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองนครนายกไปช่วยดูแลอำนวยความสะดวกซึ่งมีประชาชนทั้งสองฝั่งถนนได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งไว้ใส่บาตรเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ทางวัดดงละครได้จัดให้มีโครงการช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่อยู่ในการดูแลของวัดดงละครที่เป็นเด็กวัด แปดสิบ คนและยังมีนักเรียนที่มาเรียนหนังสือที่วัดดงละครอีกประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนรวมประมาณสองร้อยกว่าคนทางวัดต้องดูแลเรื่องเรียนฟรีและอยู่กินฟรีโดยทำโครงการนี้มาประมาณเจ็ดปีแล้วซึ่งทางวัดดงละครร่วมกับทางเทศบาลเมืองนครนายกได้ออกเสียงตามสายเพื่อประกาศในการออกรับบิณฑบาตซึ่งจะมีในทุกวันที่สามสิบและวันที่สิบห้าของทุกเดือนในการออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งหรือสิ่งของต่างๆโดยจะแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนแรกดูแลเด็กวัดและเด็กนักเรียนในวิทยาลัยของวัดดงละคร ส่วนที่สองจะแบ่งปันให้กับโรงเรียนข้างเคียงหรือโรงเรียนขยายโอกาสที่ทางวัดได้ช่วยเหลือเรื่องอาหารและในส่วนที่สามจะมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงและจะนำไปมอบผู้ป่วยที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลนครนายกเพื่อช่วยในการบรรเทารายจ่ายของคนมาเฝ้าไข้ สมบัติเนินใหม่ราชนนท์เนินใหม่รายงาน นายแพทย์สมรบจึงสมานผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสิบเป็นประธานเปิดคลินิกส่งเสริมการมีบุตรโรงพยาบาลศรีสะเกษโดยมีนายแพทย์ทนงวีระแสงพงศ์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายแพทย์ชลวิทย์เหลาทองผอ.โรงพยาบาลศรีสะเกษพร้อมกับคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับ นายแพทย์ชลวิทย์เหลาทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสะเกษกล่าวว่าในปัจจุบันประเทศไทยกำลังเผชิญปัญหาการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรเนื่องจากประชากรวัยทำงานและเด็กกำลังมีสัดส่วนที่ลดลงเพราะเด็กเกิดน้อยลงมาโดยตลอดในขณะที่สัดส่วนของผู้สูงอายุกำลังเพิ่มขึ้นสาเหตุหลักมาจากปัญหาเศรษฐกิจและค่านิยมการมีบุตรที่เปลี่ยนแปลงไปประกอบกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่ได้กำหนดให้โรงพยาบาลมีคลินิกส่งเสริมการมีบุตรโรงพยาบาลศรีสะเกษได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าวจึงจัดตั้งคลินิกส่งเสริมการมีบุตรขึ้น โดยมีการให้บริการด้านคำปรึกษาเรื่องการมีบุตรการวางแผนครอบครัวประเมินและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิตเพื่อเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์การประเมินสาเหตุสืบค้นเพื่อหาสาเหตุภาวะมีบุตรยากเบื้องต้นการรักษาโรคที่เป็นสาเหตุการกระตุ้นไข่และเหนี่ยวนำการตกไข่และการฉีดอสุจิเข้าโพรงมดลูกเป็นต้น บุญตันทุศรีวันรายงาน